กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ออกมาหน้าเพื่อนสาวนะคะ หน้าของมาดามเนาะแล้วก็เพื่อนสาวเมาของเราจ้า ออกมาหาซองเบิ่งพี่น้องจ้าเพราะว่าเพิ่นตัดโคงตัดเข่าอะไรยังไงเนาะ มือเดียวก็น่าจะแล้วพี่น้องเพราะว่าสี่เครื่องตัดพุ่น เออ นะ นี่พี่น้องอีเพื่อนสาวก็จับตักจับตักว่าซั่น จับตัด เออจักตัดเข่าโอ๊ยมันคือสบายยากแต่พี่น้อง <laughs> มันตัดอะไรมันคือบอกมันคือปลามันคุรุโคโลอะไรเดี๋ยวบอก โอ้บ่แม่นเพื่อนสาวเด้ออันนี้นะ น้องชายบ่ หรือว่าแนวใดอันนี้หือ 3-4เครื่องพี่น้องจ้านี่แหละมีแต่บริเวณเวิ้งนี่พี่น้อง แล้วก็แม่นแล้วจ้าเนี่ย ก็สิประมาณนี้นะจ๊ะเช้านี้ตอนแลงก็น่าจะแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งที่เพื่อนสาวตัดก่อนเด้อพี่น้อง เป็นยังไงคะ เออคืออยู่เด้อพี่น้อง
โจ้จ้า
<laughs> เป็นตาสิได้เมียอยู่ได้เฮ้ย เป็นตาสิได้เมียอยู่ได้คะเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> เบิ่งพี่น้อง เออเลยเนาะเอ้ย โอ้ พูนไหนพี่น้อง นี่ มุนซะสิมุนมันสิยากบาดตัดสิยากบาดอัน มัดเพื่อพี่น้องเนาะเพราะว่ามันสิได้ฮุบเบิ่งได้ก็มุนดีเนาะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะพี่น้องก็บ่ว่ากันครั้งแรก ตัดออกแต่กกมาแล้วก็แม่นพอ <laughs> แต่ว่าจักมื้ออีกสิแห้งนี่เพิ่นตัดอันหนาซะเหลือเกินพี่น้อง เนาะ นี่เขาอ้ายก็มาซอย จ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยบริเวณนี่แหละ 2-3 ไร่นี่แหละ น่าจะแล้วอยู่พี่น้อง สิเปลี่ยนมาเปลี่ยนนางซะก่อนพี่น้อง มาจับ ตัดซะก่อนจะสิไปหาเอื้อยซีเนาะ เพราะว่าเอื้อยซีเพิ่นก็เฮ็ดนำข้าวปุ้นเพิ่นก็หาไปซอยแต่ว่า บอกเพิ่นแล้วว่าสิมาซอยทางนี้ก่อนจั่งสิไปเด้อเอื้อยว่า เฮ็ดจั่งใดสามารถได้เว้าเลยเด้เมื่อวานนี่เนาะ เว้ากันแล้ว ก็เลยว่ามาทางนี้ก่อน เนาะ อีมาดามพี่น้องจ๊ะอันนั้นก็คือมาดามนะคะ มาดามมาแต่ไทยแลนด์ <laughs> มาเกี่ยวข้าวจ้าหน้าใหม่เด้ออีน้อย โอ้ สี่เครื่องเนาะพี่น้อง อยากเอาไปพึกซะนะข้อยเด้ คันแนวนี้นะโอ้เป็นตาเมื่อยอีหลีเนาะเนาะผู้สู มาซะสิเปลี่ยนนะ มาซะสิเปลี่ยน มาซะสิตัดให้นี่มา ปงโลดซะสิตัดดอก
อย่างนั้น
ซะสิตัด ชีวิตกระเทยเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ทุกอย่าง อีนางเทย <laughs> บ่แต่เขาจ้า นางนี่ก็คือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตาสิได้เมียอยู่ได้เนาะพี่น้อง คันนี้น่ะได้ ขับรถไถก็เป็นเนาะ ตัดข้าวก็เป็น เป็นตาได้เมียอยู่ได้ขนาดนี้นั้น <laughs> พุ่น อีน่ะก็เกี่ยวข้าวจ้า นี่ โอ้ นะจ๊ะ ตัดข้าวพี่น้อง แต่ว่าของอาร์ตี้ก็น่าจะเป็นเดือนหน้าพี่น้อง เพราะว่ามันกำลังสีเหลืองๆ แหน่จักหน่อย อันนี้ก็ซุเพิ่นก็บ่ทันได้สุกคักดอกพี่น้อง แต่ว่าตัดเลย เพิ่นฟ้าว ฟ้าวหยังว่าติ ฟ้าวลงไปทำงานที่ กทม. นะจ๊ะ เนาะ นาก็ต้องเฮ็ดจ้า งานก็ต้องทำนะจ๊ะ เอา ตัด เอื้อยตัด เป็นตาได้เมียได้เนาะพี่น้อง ขนาดนี้นะ เมียก็เป็นตาได้ได้ขนาดนี้นั้น กะสิเก้อๆ กังๆ เนี่ย ได้เบิ่งนางนี่ก็ได้พี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต ปีกายนี่มาเกี่ยวจนหลังสิหักพี่น้อง <laughs> จนได้เซา จนได้เซาผู้ใด ตัดเอาอีน้อย กั้นใจเอา กั้นใจ เมื่อยก็อดเอาอีน้อย กั้นใจเอา ฮึบ ฮึบ กั้นใจน้อย กั้นใจ นี่ เรียบร้อย ตายบ่มึงบัดนี้ ตายบ่
ไม่ได้
เป็นจั่งใดเฮ้ย ถอดบ่ โพดโพดสู พวกเราหญิงแกร่งอลีบ้าน อันนี้นะเนาะ คู่ว่าคู่เฮือน โพดโพ รถ เบิ่งได้กว่านี่นะ นางน้อยๆ นี่ก็สิมาตัดบ่อันนี้นะ
เครื่องมันหนักเลย
โอ้ นี่แหละบ้าโอแล้วนี่เบิ่งนี่นั่น มันหนักนำแก่นมันแล้ว นางก็สิตัดบ่นี่นะ ตาย แต่ว่าเก่ง
ขาวแดงแต่ที่ใกล้ๆ แน่เวลาตัดอะ
เบิ่งได้นางน้อยๆนี่ก็เก่งไปตัดซะแอวเอื้อยนะ เออ <laughs> โอ้ เออ ว่าแต่ไปนั่งพัดแอวขาดเด้อเอื้อย นี่ โอ้ย แต่นางน้อยๆนี่ก็ตั้งว่าเก่งเนาะพี่น้อง กระเทยบ้านนี้นะตั้งว่าเก่ง เพราะว่าสี่เครื่องนะ ห้าเครื่องพุ้นพี่น้อง นี่ก็สองแล้วจ้า นี่ก็สามแล้ว มันก็แล้วไวแล้ว นั่นนี่นะ ปึดปิด ปึดปิด แล้วก็แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ เออ โอ้ ควาย ควายก็อยู่ทางพุ้นจ้า ควายจ้า อยู่ทางพุ้นนะ ควาย <laughs> ว่าละควายเนาะพี่น้อง เป็นอิหยัง โอ้ ยืนให้กำลังใจนางว่าบ่ต้องเฮ็ด นางสิเฮ็ด เออ ก็เลยว่า เออ อย่าซะเด้อ เออ ก็สิไปหาเกี่ยวข้าวพู้นล่ะพี่น้องเนาะ หรือว่าแนวใด ซอย เพราะว่าเจ๊ตุ้ยก็พูดอยู่เถียงกับพี่น้องจ๋า เฮ็ดข้าวปุ้น แต่ว่าเขียดแต่ก็หลายๆ พี่น้อง หน้าทุ่งนี่นะ อี๊ด ตั้งว่ายิงแก่งเลยเนาะ สู โพดโผมาโมมาแต่ง โพดว่ากระเทยบ้านอะไรนี่นะแก่ง ได้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ไปพี่น้องสิไปเกี่ยวข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ สิปิดหลังซะเด้อพี่น้อง เสียงไล่แต่ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ว่าคือกอกเอายอกค่ะแต่เอ้ย มาสิบ่เว้าเลย มันคือกองคักแท้ เจ้าคือเฮ็ดกองคักแท้เอ้ย เออ โพดโผเลยพี่น้อง เออ มาสิไปเฮ็ดซอย
ตัดน้องเกือบน้ำ
ตัดเนื้อนะ อันนี้นะกองมันปิดแล้วนะนี่นะ
แม่นยังมันเลย
มึงจะเปิดอันนี้นะ
หมูหน่อยอันข่าว
เออ เปิดให้มันปิดไม่เปิด
คนเริ่มมาปลูก
โอ้
เออ
พูดจาก อันนี้ก็ตัดบ่ดีนะ เด้อฟังนี้ก็เด้อ ได้พี่น้องแต่มันอยากสิอยากลักไล่เลยได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เราใช้เครื่องจักรตัดเอานะจ๊ะตอนนี้ก็ได้นะ กสิตัดซอยเพิ่นสก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากไล่แน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยสิมาตัดข่าวซอยเพิ่นซะมาแล้วมันทั่วซะมื้อนี้ก็ได้หลายเครื่องอยู่พี่น้อง 5เครื่องจ้าอยู่ตรงนู้นแหน่3แล้วอยู่ตรงนี้กระเทย2จ้า3กระเทยกระ3ค่ะ นะคะ มาพี่น้อง มาแล้วอย่าห้างมาหาตัดเข่าพี่
นะ โอ้ทางซ้ายกับฝั่งโอ้ คือขี่รถได้แต่ข้างเดียว แค่นะ ขี่เพื่อ มันแข่งซ้ายฝั่งเรือเลย ไม่สู้ผมได้
ว่าส่วนเงินจีนหมดคนนี้ไปตัดก็คือหมาแบบนี้
เป็นจั่งใดพี่น้อง ตอนนี้ก็ สิมาส่งไฮ่นี่ซะก่อนพี่น้องจ๋า จะขึ้นไปเบิ่งเฮ็ดนาคุณนะพี่เพิ่นเนาะ ก็สิอยากไล่แหน่เด้อพี่น้องจ๋าเนาะ มาเกี่ยวข้าวซอยเพื่อนสาวนะคะ นี่ ห้าเครื่องจ้า เรามาตัดกันอยู่ที่ห้าเครื่องนะคะ ไปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คือ
ใหญ่มาคน
จ้า
ปีนี้มา
ปีนี้ได้มาตัด เออ ปีกายดีคน ได้พี่น้องเอ้ย ดีอยู่โฮมกันเด้อ พี่น้องจ๋า ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ จะตัดซะก่อน แล้วไปอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะพี่น้อง ไปหาเอื้อยซีก็ได้เนาะ แล้วติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง สวัสดีจ้า